แท้
ครับสวัสดีครับ
วันก่อนเดินเข้ามาที่
พบกับลุงน้อยชาวไร่ครับ
เต็มเลย
พามาดูรถขนมันครับ
ปล่อย
TF ร้อยห้าสิบ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใหม่
วันนี้เราไปเพื่อน
ลองห่าง
นี่กูไม่โดนอำแล้ว
ใหญ่แต่จะไม่ได้เนื้อดิ
กูไม่โดนอำแล้วกูมีคูโบต้ามาคันแล้ว
เมตรห้าสิบห้าเลย
เอากูมีคูโบต้าอยู่คันเดียวกูโดนอำมาดิ
แต่เสียบสี่นะแต่เสียบ
โครงกระทิงหางขาวนะเพื่อน
ร้อยล่อง
ห่างกันมากกว่านี้ยัง
มาหน้าต้นใหญ่
แต่ของผมไม่พังผมว่าต้องใช้คูโบต้าแหละ
กล้าก็หนูยังว่าอุ้ยอะไรอีมุมอ่ะหนูว่าเออทำไมอีอันนี้เจ้านี้เขา
กูก็ตั้งใจไปเอายันมา
เลยหนูว่าอันนี้หัวโล
แต่กูไปถึง
คันนี้เป็นคูโบต้าอาร์ทีร้อยห้าพัด
ตอนนี้เจอแรงเยอะนะ ต้องเหนือก็พวกมึง
ไม่ชอบใจไม่รัก
เลยเนี่ยโรงงานเปิดก็จะเอาไปเลย
แต่คุณตาสวยแต่เปลืองเตะ
โรงงาน
โอ้โหว่าใหญ่วะ ตอนใช้ร้อยสี่นี่โอ้โหน้ำมันนี่
สองลูกเตะนั่นเพื่อน
วัดกันได้เลย
โครงกระทิง
เปลืองแล้วนั่นแหละหนูว่ามัน
แปด
กินน้ำมันกว่านะ
แปดลองเหลือมึงจำไม่ได้นะที่ฝนลงไม่ต้องไปเก็บนะติดล้อเต็มหมด
กูไปวิ่งไง กูไปเที่ยวขอไอ้ภาคเที่ยวนึง แล้วเมื่อวานเที่ยวนึงหมดไปร้อยห้าสิบหน่อยน้ำมันนะ
คราวที่แล้วนะมันแค่เก้าสิบกว่าร่องนะเนี่ย
มีอยู่สองอย่างว่าระหว่าง
ร้อยห้าร่อง
จำได้ผมได้
คูปต้ากินน้ำมันกับหัวหนูอมตังมีอยู่เท่านั้นแหละ
แปดสิบกว่า กินแล้วอ่ะ
เอออย่างนั้นไม่แน่
มันเบิกวันละสองร้อยเติมน้ำมัน
อ๋อคูโบต้ามันกินอย่างนี้นี่เอง
ยันมานวันละร้อยค่ะแต่คูปต้าสองร้อยสองร้อย
คันนี้สวยๆเลย แต่ทีร้อยห้าเพื่อนโปตัวนี้โปนะ เพื่อนเป็นเบรกน้ำมันนะเพื่อน แบตเตอรี่
แล้วได้เหล็กเส้นเดียวนะ คานไม่ใช่เหล็กเส้นเดียวต้องเหล็กไป
ถ่ายลงมา
ดูยันม่าเพื่อนหอบเพาะๆเลยยันม่า เสียงเพราะๆเลยเพื่อนคันนี้ สีเขียวสวยๆเลย สีเขียวถูกใจลุงน้อยนะ สวยมาก นี่ครับยันมาสวยๆ TF ร้อยห้าสิบ DI อยู่กับท่อลั่นๆเลยเพื่อน โครงกระทิงลูกเตะสองตัว จัดทีมเพื่อนแค่นี้ เครื่องสวยเลยคันนี้ เบรกเป็นเบรกน้ำมัน
ความสิ นะคอยดูไอ้ปัดดัง นะจับไปเลยคันแรกชอบยกล้อ
เพื่อนๆตอนนี้ฝนลงเม็ดแล้ว เริ่มลงเม็ดแล้วต้องรีบมาขึ้น ครับวิดีโอชุดนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ทุกไลค์คือกำลังใจของลุงน้อย ฝากกดติดตามให้ลุงน้อยชาวไร่ด้วยครับ ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ